การขึ้นรูปถ้าเราขึ้นรูปไม่ดี ดินเลนไปคือเละไปอะค่ะเราต้องคุมอีกว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันไม่แตกไม่ร้าวเล่นระหว่างการรอให้มันแห้งตอนทำเตาครั้งแรกขาดทุน สามสี่ เตาแรก คือไม่ได้สินค้าเลยนะคะเพราะว่า ระเบิดหมด ก็มาทางการตลาดเพราะว่ามันเกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรทุกอย่างมันไม่ดีคนไม่มาซื้อของ เพราะคนจะมุ่งไปทางออนไลน์
ตอนนี้ทำกันหมดครับการตลาดออนไลน์แต่จะทำยังไงให้การตลาดออนไลน์เราขึ้นอันดับหนึ่งของในการค้นพบหนึ่งเข้ามาเปิดเพจมีการนำเสนอข้อมูลมีการทำรูปภาพพอเราเข้ามาจัดการระบบหลังบ้านให้มีการวางคอนเซปต์เชื่อไหมครับว่าใครจะไปเชื่อว่ายอดขายโตจนกระทั่งผลิตไม่ทันการตลาดดีขนาดไหนแต่ส่งมอบลูกค้าไม่ได้การตลาดเสียแน่เราจึงได้เกิดโจทย์ข้อที่สองเกิดขึ้นจะทำยังไงก็คือตัวนี้ระยะเวลาในการเผาจากนู่น ห้าถึงหก วันนะครับตัดลงเหลือแบบนี้เหลือแค่ สามถึงหก ชั่วโมงจบสีค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงและคุณภาพค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วการแตกหักแบบนี้เป็นศูนย์